วันนี้เราได้มาร้านหนึ่งได้มาสาขาที่เขาเรียกว่า original
ความประทับใจแรกเลยก็คือตอนที่เขาเอาเนื้อกับหมูสไลด์มาวางใหม่ๆแล้วลายมันสวยมาก
ผักที่นี่ข้อหนึ่งดูล้างสะอาด
ดูไปทางยอดด้วยนะ
กุ้งที่เนี่ยเขาแกะให้
นี่คือกุ้งสด
พูดถึงลูกชิ้นกุ้งอันนี้คืออันสร้างชื่อเลยนะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
อย่างแรกเลยก่อนเราอยู่ที่กรุงเทพและวันนี้คุณจะรถติดเท่าไหร่
2 ชั่วโมง
นี่ให้เราดูรายการนิดนึง
เราออกมาจากนู่นกี่โมงนะ
4:30
3 ชั่วโมง
นี่คุณเดินทางจากไหนมาร้านนี้เนี่ย
บางนาเพื่อมาพระราม 9
แอะแอะแอะมีแวบเปล่าระหว่างทางอ่ะรถติดเนี่ยเราอ่ะ
แวบก็คือกูหลับในรถนั่นแหละถ้าแวบว่า
ว่าไป
แต่วันนี้เราได้มาร้านหนึ่งเราวันนี้ได้มาสาขาที่เขาเรียกว่า original
เฮ้ย
นี่คือชาบูนางใน
ต้องบอกเลยนะครับว่าชาบูนางในเนี่ยตรงนี้คือของ original จริงๆ เพราะว่าไม่มีใครนางข้างนอกเลยนะครับ มีแต่นางข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้
ดี
กูคิดมุกนี้มาเหมือนกันแต่ถ้ากูเล่นนะกูจะเล่นอ่ะเพราะเนี่ยชาบูนางในแล้วกูจะยกเก้าอี้ลากออกไปเลยเว้ยอันนี้ชาบูนางนอกอันนี้ชาบูนางในชาบูนางนอกนางใน
ถือว่าเป็นคลาสสอนมุกไปนะครับตรงนี้คนดูเก็บไปใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัวอย่างไม่ดี อันนี้คือตัวอย่างที่คิดมาแล้ว
ไม่เขาเรียกว่าการเล่นแบบ alternate ศิลปะไม่มีถูกผิด
เช่นเดียวกับศิลปะของเมนูร้านผมจำได้เลยว่ารูปร้านแต่ต้นก็เป็นแบบนี้ละ
ทีนี้อยากรู้มากเลยว่าคำว่าชาบูนางในทำไมต้องชื่อนี้
ต้องชื่อนี้เดี๋ยวเราถามกันแต่มาดูก่อนเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาทั้งหมด12 ปีนะ2 ปีแรกราคา
99 บาท
299 บาทเน็ตปัจจุบันคือยืนหนึ่งนะเรื่องราคาอยู่ที่349
แสดงว่า349เนี่ย10 ปีแล้วที่ไม่ขึ้นราคามา
ไม่รวมของหวานและเครื่องดื่มนะจ๊ะ
ถามนิดนึงตรงนี้มีใครเคยมากินบ้างยกมือ
ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคยทานหรอ
คุณพลาดแล้วผมบอกแล้วคุณพลาดแล้ว
ต้องลองทานที่นี่ผมว่าวัตถุดิบสะอาดน้ำจิ้มอร่อยมากคือเป็นคล้ายๆพวกพอนสึแต่แบบจางขึ้นมานิดนึงแล้วหวานอีกหน่อยนึงพอนสึที่ดีต้องเป็นไงฮะนัตตี้
ต้องส่องแสงขึ้นมาได้นะครับเสียงเพราะเลยฟังสบายหู เคยเล่นแล้วด้วยเดี๋ยวสำคัญ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยดังจากลูกชิ้นกุ้งแล้วก็หมูสไลด์น้ำจิ้ม
ผมว่าเรากินทุกเมนูเลยไหม
ดีดีดี
ปอนต่อปอนเลยเพราะว่าเมนูเขาเยอะมากรวมๆนี่นับดูประมาณ30 กว่าเมนูนะ อาหารมาแล
มาแล้วครั้บแล้วมารวดๆเลยนะ
ว เริ่มจากนี้ก่อน
ผักที่นี่ข้อหนึ่งดูล้างสะอาด
ดูไปทางยอดด้วยนะ
เอาลงที่ลง
ผมลงนะ
จานให้มีอะไรบ้างครับ
ลูกชิ้นที่นี่ก็มีหลายอย่างมากถามเจ้าของร้านดีกว่าวันนี้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอถามเลยดีกว่าลูกชิ้นแต่ละอย่างเป็นอะไรบ้างครับ
เต้าหู้ปลานะครับ นี่ลูกชิ้นปลาครับ ปลาม้วนไส้ไข่เค็ม อันนี้เต้าหู้ชีสคือข้างในจะมีชีสนะฮะ
สมัยก่อนไม่น่าจะมีแน่นอน
ผมถามมาดีกว่าไหนๆมาละทำไมชื่อชาบูชาบูนางในอ่ะ
ครับ นี่คือรูปนางในที่คุณลุงวันเลิศนะครับที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับเขาได้รูปนี้มาจากจิตรกรแห่งชาติท่านหนึ่งครับนางในก็คือคนที่ทำอาหารในรัชกาลสมัยก่อนแล้วทีนี้ลุงอ่ะอยากจะให้คอนเซปต์ร้านคือทำให้กับคนในครอบครัวทานถ้าเราลองสังเกตดูนางในปกติหลายๆสาขาคือทานไม่จำกัดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ทานจนกว่าจะอิ่มถ้าไม่อิ่มก็ห้ามกลับอย่างเงี้ยครับ
ไม่กลับด้วย
เพราะว่าลุงวันเลิศเป็นคนที่ค่อนข้างให้คนอื่นเยอะครับ
ที่มาชาบูนางในคือได้ภาพจาก
ได้ภาพมาใบหนึ่งแล้วก็เป็น inspire ในการทำอาหาร
จิตรกรคนหนึ่งใช่ครับ ทำอาหารต่างๆแล้วก็คอนเซ็ปต์ผมชอบความนี้มากเลยไม่มีจำกัดเวลาไม่อิ่มห้ามกลับผมเข้าใจพอดีมันลิงก์กับเรื่องหนึ่งจริงๆเจตนาของร้านเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะขอบคุณนะครับยังไงเดี๋ยวผมทานเรื่อยๆ
ยินดีครับทีนี้ผมให้คนที่ไม่เคยมาทานที่นี่ชิมน้ำจิ้มซะหน่อยคุณกิน original ก่อนตัวที่เป็น
เหมือนพอนสึ
คล้ายๆพอนสึ
อร่อย
เฮ้ย
จบเลย
คุณรีวิวได้อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหแตะลิ้นแล้วสดชื่นเลยเปรี้ยวหวานเค็มนิด
เปรี้ยวหวานเค็มตามที่พี่เอ็ดว่าเลยแบบตามลำดับเลย
แล้วที่นี่น้ำจิ้มก็มีหลายแบบถ้าคุณไม่กินพอนสึคุณไปกินน้ำจิ้มสุกี้ได้นะเพราะจะมีน้ำจิ้มงาด้วยและน้ำจิ้มซีฟู้ด
ๆโอ้ยนี่ก็อร่อย
ใช่ไหม
อืม
ผมว่าเป็นน้ำจิ้มงาที่กลิ่นงากลิ่นถั่วชัดต่อมาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่คุณมีเหมือนกันหนึ่งถ้วยเชิญ
อืม อืมโอ้ดูดันนะ
ดูร้านใช้อยู่เลย
อันนี้แหละครับ
หัวไชเท้าขูดครับท่านกับพอนสึครับ
เอาลงมาในพอนสึเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเรามีลูกชิ้นกุ้งได้ไหมครับพูดถึงลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งมาพอดี
โอ้โห
อันนี้คืออันสร้างชื่อเลยนะอ่ะคุณลงมา
ไปสัก
คุณลงมาสักครึ่งหนึ่งก่อน
ครึ่งนึง
พอก่อนพอก่อนพอ
โอเคโอเค
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและผมว่าการทำให้มาที่นี่คุ้มค่ามากขึ้นคือนี่ฮะ
กุ้งหัวใจ
กุ้งสดทำไมถึงเรียกกุ้งหัวใจครับพี่แนท
เอ้าพี่ดูสิมันเป็นรูปหัวใจ
อ๋อเขาขดอย่าง
อ๋
เขาดีไซน์
นี้รวมกัน
อ
มา
เนี่ยคนมีความรักมันก็เป็นแบบนี้
อ๋อใช่แหมเขินจังเลย
แหม
กุ้งที่เนี่ยจุดเด่นคืออะไรเขาแกะให้เขาดึงตัวไส้มันตัวขี้มันออกมาให้เหลือหางไว้เป็นแบบพอดูด
ว้าว
และอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหรอ
yes
และถามจริงๆครับว่าไม่มีเวลาเหรอครับ
ไม่มีครับ
ฮะ อ๋อหมายถึงว่าคนมากินกินได้ไม่จำกัดเวลาใช่กูก็นึกว่ามึงคุยกับเขาว่าเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาเหรอครับ
ไม่มี
คือเมื่อก่อนเคยคุยกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันเนี่ยเหรอ
ครับผมใจเย็นใจเย็น
เราชิมกุ้งกับลูกชิ้นกุ้งก่อนนะครับเพราะว่าทั้งสองอย่างสุกแล้ว
ได้เลย อือหือ
เป็นไงดีไหม้
โอ ไม่ใช่กุ้ง frozen นี่คือกุ้งสด
อร่อยเลย
เงียบขนาดนี้แปลว่าอะไรแฟนตัวจริงรู้
หิว มาลูกชิ้นกุ้ง เรากินก๋วยเตี๋ยวแบบลูกคนจีนเนาะเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้องดูว่าลูกชิ้นกุ้งมันต้อง
เหมือนพวกร้านก๋วยเตี๋ยวดีๆอ่ะ
ลูกชิ้นกุ้งต้องแบบนี้
ลูกชิ้นกุ้งดีมากผมว่านี้เป็น signature ร้านเลย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆ
เอากวาดไปเราเหนื่อยมาจากรถติดแล้วเราหิวเลย
คำแรกเข้าไปฟื้นเลย <laughs> ฟื้นเลย
กินเกี๊ยวกุ้งหน่อยอันนี้ก็เป็นของสร้างชื่อเหมือนกัน
ไส้อร่อยมากตัวกุ้งคือปรุงรสมาดีมาก
ร้อย ดี ดีต่อไปผมกินลูกชิ้นปลานะ ลูกชิ้นปลานี่ออกแนวไต้หวันออกแนวภูเก็ตลูกชิ้นปลาเนื้อแน่นอ่ะ
สไตล์ภูเก็ตนะ
ลูกชิ้นปลาภูเก็ต
ผมขอไปที่ลูกชิ้นชีสเวลาทานลูกชิ้นชีสนะครับระวังร้อนนะครับทุกคนผมเคยเห็นบางท่านเขาทานแล้วก็แบบกัดปุ๊บพอแบบชีสมาโดนลิ้นปุ๊บปากพองเรียบร้อยนะครับ โอ้เฮ้ยดีชีสเยอะด้วย
ผมลองบี้มาไส้แบบอยู่ตรงกลางเป็นชีสนะ
มีอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองทานกันครับไข่
ไข่เค็ม
ชิ้นไข่เค็ม
เค็ม มันไม่ได้เค็มแบบเค็มแบบไข่เค็ม
มันคือไข่แดงเค็มมันก็จะออกมัน ข้าวผัดกระเทียมที่นี่มันไม่ใช่ข้าวผัดกระเทียมอีกแบบนึง
มันหอม
ใช่มันหอมแล้วมันนุ่มนวลมัน
มันมีความข้าวมัน
กลมๆมันเหมือนข้าวมันไก่
กลมๆมันมีความข้าวมัน
อันนี้คือใส่อะไรบ้างครับ
มีเนยแล้วก็มีกระเทียมครับ
โอ
แต่ว่าอาจจะอยู่ที่เทคนิคผัดด้วยครับ
้ มีหน้ามันมีเนยมันเลยหอมเนาะ
ข้าวกระเทียมที่นี่อันตรายมาก
อันตรายจริงแบบกินแล้วมันแทงปากหรือไม่ยังไง เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เรามาถึงเนื้อโปรตีนอื่นๆดีกว่าจำได้ว่าผมมาทานที่นี่ครั้งแรกผมซัดสันคอกับลูกชิ้นกุ้งอย่างเดียวรัวๆสันคอนะครับ ต้องสุกพอดีพอดีสุกไปมันจะแบบเหนียวเลยนะ
คุณภาพ
ทาน
ไขมันเป็นสีชมพู
เป็นไง
แม้ว่าจะไม่มีมันแทรกแต่อร่อยมันนุ่มในตัวของมัน
เหมาะคนที่แบบไม่อยากทานมันเยอะอะไรเงี้ย
ครับผมอันนี้สามชั้นปกติไม่กินนะ
สามชั้นน่าจะไปกับซีฟู้ดได้ดี ชอบคุณภาพของเนื้อเขาทุกอันเลยอ่ะ
ยิ่งมีมันยิ่งอร่อยเลย
คือหมูเราอะฮะเราใช้หมูสดที่เพิ่งออกจากโรงมาแล้วก็เอามาคัดเสร็จแล้วเราก็ขึ้นก้อนเองอะครับปั้นเองเพราะงั้นอะหมูเราค่อนข้างสดมากแล้วเราก็มาแช่แข็งแล้วก็มาสไลด์ทำเองกับมือครับมั่นใจได้
เชื่อ
เขาขึ้นรูปก้อนเนื้อเอง
จริงๆอย่างที่ผมบอกเพื่อนพี่ตอนแรกว่าเราทำให้เหมือนคนที่บ้านเรากินใช่ไหมครับเราคงไม่อยากเอาของไม่ดีให้คนที่บ้านเราใช่ไหมฮะ
แต่บางทีผมก็อยากเอาอะไรไม่ดีให้คนที่บ้าน
ภรรยาคุณครับใจเย็น
อ๋อ
เฮ้ยเขาให้ครับ
เดี๋ยวพี่แนทแท็กพี่จอยนะฮะ
กลัวแล้วครับ
เราไปเนื้อดีกว่าเนื้อที่นี่นะครับจะมีอยู่ตัวเดียวแต่วันนี้เนี่ยเวลาเราสั่งมาเห็นไหมฮะว่ามันจะมี
ลายไม่เหมือนกัน
ลายไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ส่วนอะไรเงี้ย
ถ้าในราคา349ผ่านเลย
349นี่คือเน็ตป่ะครับ
เน็ตครับ
ไม่รวมแค่เครื่องดื่มกับของหวาน
เครื่องดื่มน้ำเปล่าฟรี
เฮ้ยติ่มซำมา
อันนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์เหรอครับ
อยู่ครับ
น่าจะเป็นจีบหมูและจีบกุ้ง
เอาชิมหน่อย น้ำจิ้มหวาน
ไม่ใช่จิ๊กโฉ่วตรงๆ
ใช่ครับเป็นสูตรทางร้านครับ
หวานแหละ พูดเลยเหมือนซีอิ๊วดำนิดๆจีบหมูนะครับ
จีบหมู
ด้วยน้ำจิ้มด้วยมั้งแล้วพอกินจีบหมูผมนึกถึงแบบร้านรถเข็นน่ะพี่โค้ด
ผมอธิบายแบบนี้แล้วกันขนมจีบพอไปคุณภาพประมาณร้านสะดวกซื้อแล้วมีคุณภาพที่มันดีใช้ได้เลย
สายเครื่องในเขาก็มีให้ตับแบบหน้าตาดีอ่ะแผ่นบางกำลังดี
ล่าสุดผมไปทานร้านเครื่องในมาพี่แนทก็เป็น specialist เครื่องในเลยนะคุณอธิบายหน่อยความอร่อยของเครื่องในนี่คืออะไร
คือความอร่อยของเครื่องในเนี่ย texture มันจะเคี้ยวผมว่าใครที่ชอบเคี้ยวน่าจะชอบพวกกึ๋นหัวใจตับเนี่ยมันจะมีความแบบเด้งๆนุ่มๆตับดีที่ดีกว่าคือการแล่บางไม่ต้องลวกนานเพราะว่าตับจริงๆถ้าลวกนานมันจะแข็งมันจะเหนียวอะไรเงี้ย
แล้วอันนี้ต่อไปคืออะไรเนี่ย
หัวใจครับ ดี
เมื่อกี้คุยกับทางเจ้าของร้านน้องบอกว่าลูกชิ้นกุ้งเนี่ยต้นทุนลูกละ7 บาทนะถ้าคุณกินได้50 ลูกคุณเอาชนะที่นี่ได้แล้ว
แต่จริงๆอ่ะการมากินบุฟเฟ่ต์มันไม่ได้กินอย่างเดียวป่ะความสนุกของบุฟเฟ่ต์มันคือการแบบ
หลากหลาย
หลากหลายอ่ะ
สำหรับผมเนี่ยการมากินบุฟเฟ่ต์กินชาบูเนี่ยคือการที่ว่าทุกคนเข้ามาในกฎเดียวกันและได้เจอหน้ากันลงไปลองกินอะไรที่แบบมึงจะใส่นี้มึงจะใส่นี้มาผมว่านี่สนุก
ผมนึกว่าพี่ชอบกินชาบูเพราะว่าได้ลงหม้อเดียวกันซะอีก
ชิง
ใช่ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันได้ลงหม้อเดียวกัน
ครับผม
ขอโทษนะฮะวันหนึ่งเนื้อที่สาขาเนี้ยหมดไปกี่โลครับเนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ย
น่าจะเป็นร้อยครับ
แสดงว่าลูกค้าคุณที่มาทานอยู่นะครับแต่ละคนนะครับถล่มร้านเขาหนักมากนะครับ
ตอนกลางวันเปิดด้วยไหมครับ
เปิดตั้งแต่ 11:30 นครับล่าสุดเปิด 11:30 นแต่เต็ม 11:20 นคือคุณลุงเข้าใจดีอยู่แล้วครับคือถ้าเกิดมาแล้วร้านเตรียมเสร็จแล้วก็
เข้าได้เลย
จะไม่ใช่แบบในห้างที่แบบว่าต้องเวลาเป๊ะๆ all welcome อยู่แล้วถ้าเกิดมาแล้วร้านเตรียมเสร็จแล้วก็เข้าได้เลย ก็เป็นบางวันนะครับ
แล้วแต่เตรียมนะ
จริงๆจำกัดสักหน่อยก็ได้นะครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ยังดีฮะเกิดมีคนแบบไม่ไปไหนเลยทั้งวัน
คือเวลาการไม่จำกัดเวลามันแปลว่าอยากให้คุณกินไม่ต้องรีบกินไปคุยไปแล้วบางทีแบบเหมือนกินเสร็จคนไทยเราอ่ะกินเสร็จมันคุยไม่จบใช่ไหม
เข้าใจแต่คุณก็แบบนิดนึงเนาะคนทำธุรกิจเนาะ
ถามนะฮะตอนนี้ชาบูนางในมีกี่สาขา
ประมาณ60 สาขาครับ
ไอ้60 สาขาเนี้ยเราเป็นเจ้าของเองกี่สาขาฮะ
สาขาเดียวครับสาขาต้นตำรับสาขานี้แหละครับ
อ๋อที่เหลือก็คือเราแบบเราขายแฟรนไชส์ให้หมด
อย่าเรียกว่าขายเลยครับเรียกว่าให้ดีกว่าครับ
ให้
ครับก็คือคนที่มาเปิดขอให้เขาเป็นคนดีต้องการสร้างสัมมาอาชีพได้แล้วก็สาขาที่เปิดไม่ได้ไปขัดกับสาขาใกล้เคียงครับถ้าเกิดมีปัจจัยตรงนี้ร่วมด้วยก็ให้เลย
ไม่เก็บค่าแฟรนไชส์เหรอครับ
ไม่เคยเก็บเลยครับ
แต่เดี๋ยวแต่ถ้าไปของที่เดียวกันถูกไหม
ไม่ครับเพราะว่าแต่ละที่ก็คือเขามาเรียนสูตรแล้วก็เอากลับไปทำเองแล้วก็เขาก็ซื้อของเขาเอง
โทษนะผมไม่ได้โหนกระแสนะโทษนะ
เฮ้ยเดี๋ยวงง
ชาบูนางใน60 สาขาสรุปคือคุณไม่ได้เงินอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่ได้เลยครับ
แล้วทุกเดือนที่เขาขายกันเงินส่งให้เราไหม
มันก็มีบ้างแต่ว่าไอ้ตรงนั้นเอาไปทำบุญหมดเลย แล้วก็เรื่อง supply ของครับคือผมว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวเงินซึ่งอันนี้คุณลุงเคยบอกว่าถ้าเกิดเราได้แล้วเราก็จะอยากได้ไปเรื่อยๆซึ่งลุงไม่ต้องการตรงนั้นลุงต้องการให้มากกว่าที่จะมาสร้างกิเลสให้ตัวเองคือคุณลุงไม่ได้มองว่านางในต้องเปิดไปเรื่อยๆให้มันยิ่งใหญ่อะไรนะฮะถ้าผมมองอีกมุมหนึ่งก็คือที่ทุกคนออกมา Saveลุงวันเลิดเพราะว่าคนที่อยู่กับนางในจะรู้ว่าลุงเป็นคนให้จริงๆแล้วทุกคนพร้อมออกมา Saveลุงวันเลิด
อยากให้เปลี่ยนชื่อเป็นชาบูทางธรรมจังเลย
อ๋อครับ
ซึ่งก็ดี
ไม่ใช่ว่าเป็นข่าวแล้วคือออกมาเรื่องให้นะฮะเป็นคนให้อย่างนี้มาแต่แต่ไรแล้วครับ
เพราะไม่งั้น
ไม่มี60 สาขาหรอก
ไม่มี 60 สาขา
แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือสาขาแต่ละสาขาอาจจะมีรสชาติที่มันต่างกันบ้าง
เข้าใจเข้าใจ
หรือไม่ก็บางที่ก็มีเมนูต่างกันบ้างเงี้ยครับแต่ว่าผมบอกพี่อย่างหนึ่งคือคนส่วนใหญ่ที่มาคือเขาได้ฟังลุงวันเลิศแล้วอ่ะเขาค่อนข้างประทับใจลุงวันเลิศมากแล้วก็อยากจะมาแบบขอถ่ายรูปกับลุงวันเลิศแล้วก็แบบมาให้กำลังใจลุงวันเลิศมากเพราะว่าวันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นนะครับคือทั้งผมทั้งลุงทั้งร้านคือไม่มีคนเลยเรามีเวลาแก้เหตุการณ์แค่ช่วงครึ่งวันตั้งแต่ตอน6
ช่วยเหลือ
โมงกว่าๆถึงเที่ยงแค่นั้นเองครับแต่พอนักข่าวมาแล้วทุกคนก็ช่วยกัน Saveลุงวันเลิศเงี้ยภาพก็เลยออกมาดีได้
เพราะคนรักคุณลุงด้วยแหละ
อีกมุมหนึ่งผมว่าลูกค้านางในเฉพาะพนักงาน41นะฮะถ้าเป็นลูกค้าเก่าเขาจะค่อนข้างเข้าใจเพราะว่าสาขาเนี้จะลูกค้าเยอะที่สุดถ้าเทียบนางในทุกสาขา
ใช่ สรุปคือตอนนี้60สาขาเนี่ยคือคนเอาชื่อนี้ไปหากิน
โดยที่เขาไม่ได้เงินเลย
เอาละครับน้องๆหนูๆถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจคำว่าแฟรนไชส์นะครับวิธีการทำเงินจากแฟรนไชส์เนี่ยมีอยู่หลายวิธีสมมติพี่ทำลูกชิ้นในเอสบางนามีคนบอกว่าอยากไปเปิดที่สำโรงครับเขาต้องส่งกำไรแบบสมมุติเขาทำกำไรได้100 บาทเขาต้องส่งมาให้พี่20 บาทอันนี้เป็นวิธีที่ 1 หรือวิธีที่2คือเวลาที่เขาไปเปิดร้านลูกชิ้นเนี่ยเขาต้องสั่งของจากพี่เท่านั้นและพี่จะส่งลูกชิ้นไปว่านี่คือสูตรของผม
วิธีที่หนึ่ง ซึ่งในนั้นอาจจะมีสูตรของน้ำจิ้มสูตรของลูกชิ้นหรือ supply ของที่ตรงนี้นายเอสจะได้กำไรจากส่วนต่าง
ผมขายคุณไม้ละ5 บาทคุณเอาไปขายลูกค้าสุดท้ายต่อ7 บาทคุณได้กำไร2 บาทอะไรอย่างนี้นี่คือวิธีที่2ในการทำกำไร
วิธีที่3มีอีกคือสมมุติบอกว่าขอซื้อแฟรนไชส์พีเอสไปนอกจากพีเอสได้ของมาเสร็จแล้วเนี่ยเปิดร้านตั้งต้นเนี่ยคุณเสียก่อน100,000เขาเรียกว่าเอาชื่อไปขายเนี่ยคุณเสียหน้าร้านก่อนเป็นค่าเข้าครั้งแรก
Branding
ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าให้แฟรนไชส์ฟรีแต่ว่าเดี๋ยว supply ของเอาเงินผ่านเรากำไรนิดหน่อย margin นิดนึงสรุปคือไม่คิดเลยแต่การไปเปิดร้านแล้วใช้แบรนด์เขาได้เลยเนี่ยในฐานะผมเป็นคนทำธุรกิจนะผมเคยเห็นแต่มันน้อยมากมันเป็น CSR
ใช่ที่นี่คือชาบู CSR
ใช่มันคือ CSR สรุปอีกทีฮะอันนี้ราคาเน็ตก็คือ349 บาท
ใช่แล้วครับ
เปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างฮะ
เปิดทุกวันปิดเฉพาะวันอังคารครับ
แล้วเวลาเปิดปิดก็
11:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
น่าจะมาถึงกี่โมงครับรอบสุดท้าย
last call ประมาณ 3 ทุ่มถ้าช่วงนี้ก็แนะนำว่าโทรมาถามที่ร้านก่อน
มีรับ booking ด้วยมีบอกด้วยว่าเต็มหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่า booking เราจะแบ่งอัตราส่วนว่าอัตราส่วนเท่านี้
booking เท่านี้ walk in เท่านี้ใช่
อืม
พอฟังเรื่องทั้งหมดแล้วพอมาคิดเรื่องลุงกับเรื่องเราอ่ะเราคงทำไม่เหมือนกันเลยเนาะเพราะถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมผมอาจจะแบบผมก็ใจดีนะแต่ผมอาจจะไม่เท่าลุงคุณว่าไหม
ถ้าไปในเน็ตเนี่ยคือมันพาคนไปกระทืบแล้วนะ
กระทืบร้านนั้นเลยเหรอ
จะกระทืบเมียมัน
เนี่ย
อย่าผมรักเมีย
อ๋อโอเค
รักเมียรักเมีย
รักเมียเข้าใจเลยฮะขอบคุณมากอันนี้ผม
ครับ
happy มากเลย
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
คือหมูที่นี่อร่อยมากเนื้ออร่อยมากลูกชิ้นกุ้งคุณมาอย่าพลาดติ่มซำอะไรโอเคและที่สำคัญน้ำจิ้มเด็ดมากน้ำซุปหวานกลมกล่อม กูด
คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆคุ้มค่ามาก ผมว่าหาคุ้มอย่างเงี้ยยากแล้วอะ
ความประทับใจแรกเลยก็คือตอนที่เขาเอาเนื้อกับหมูสไลด์มาวางใหม่ๆตอนที่เหมือนแบบเพิ่งสไลด์ออกมาจาก freeze อะแล้วลายมันสวยมากแล้วพอเทียบกับราคาว่า349ไม่ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มแบบคุ้มคุ้มอ่ะ
ใครดูอยู่ก็คุณใกล้สาขาไหนคุณแวะไปกินแล้วกันต่างกันนะถ้ามากน้อยก็ลองดูแต่ถ้าอยากกิน original เชิญที่นี่วันนี้จะเรียบร้อยเดี๋ยวทีมงานจะได้กินต่อ
บ๊ายบายครับผม
เห็นนะดูเวลาก่อนกลับบ้านก็น่าจะเที่ยงคืนพอดี
ฮะคือคุณกิน3 ชั่วโมงเลยเหรอ
รถติด
แถวพระรามเก้าด้วยสินะ
อืม